ทุกคนวันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังค่ะ พอดีว่าปอยเนี่ยเพิ่งไปประชุมกับทีมมานะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งเลิกประชุมนะ เป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้วค่ะ คือเมื่อไม่นานมานี้พวกเราตัดสินใจที่จะหยุดผลิตกุ้งฮิบเขากะปิค่ะ ตัวนี้นี่เอง ล็อตนี้ก็จะเป็นล็อตสุดท้ายของน้องแล้วค่ะ มันจะมีวัตถุดิบตัวหนึ่งคือมะอึกค่ะ เป็นวัตถุดิบหายากมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครปลูกแล้วค่ะ เราอยากจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับน้องคนนี้ให้ฟัง เราอะ launch เมื่อ สอง ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นเมนูแรกเลยที่เราเนี่ยเลือกที่จะเปิด pre-order ค่ะ เรายังจำวันที่เราเปิด pre-order วันแรกได้อยู่เลยอะเรารู้สึกขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยในวันนั้นที่แบบเชื่อในแบรนด์ เพราะว่ามันก็ผูกพันเวลาเราออกเมนูอะไรใหม่ๆมาใช่ปะคือมันผ่านการคิดมาเยอะมากๆ พี่ๆทีม อาร์ ดี อะตั้งใจทำมากๆเลยทุกคน test กันแบบครึ่งปีก็มี ไม่มีอะไรที่อยากจะบอกเลย ยกเว้นว่าขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆค่ะ ที่รักในเมนูกุ้งหิบเขากะปินี้นะคะ คอยซื้อซ้ำตลอดเลยดีใจมากๆเลยนะคะแล้วก็รวมถึงพี่ๆ เค โอ แอล ที่ให้ความกรุณาแบรนด์เล็กๆอย่างเรานะคะ ชิมแล้วก็ชอบบอกต่อกันเลย ตอนนั้นเราแบบดีใจมากๆเลย บ้านก็คือเต็มไปด้วยกล่องพัสดุเลย เราจำได้ว่ามันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เรากับที่บ้านมีความสุขมากๆนะคะ ทำให้เรารู้ว่าสินค้าแต่ละตัวเขามี season หรือฤดูการขายในแบบของเขาค่ะ ตัวนี้เนี่ยเรา repeat มาแบบบ่อยมากๆเลย ทั้งที่ตอนแรกคิดว่าจะผลิตแค่แบบล็อตเดียว พอเป็นสีสันแล้วก็พอ แต่ว่าเพราะว่ามีรีวิวที่น่ารักของทุกคนนะคะ ตามนี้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 เลย เราก็รู้ว่าเมนูนี้เนี่ยมีทีมของเขาอยู่ แล้วก็พอสองปีผ่านไปอะค่ะ กระแสหรืออะไรเงี้ยมันก็มีความเปลี่ยนไปที่ค่อนข้างไวเลยค่ะ แล้วผู้บริโภคเนี่ยเขาก็มีทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะรีบอัดคลิปนี้เพื่อที่จะบอกคนที่ support กุ้งหิบเขากะปิทุกคนเลยค่ะ ว่าเออถ้าเร็วๆนี้เนี่ยจะไม่เจอน้องกุ้งหิบเขากะปิขวดใหญ่กระปุกเนี้ยก็อย่าได้ตกใจนะ เพราะว่ายังมีนี่กระปุกกลางแล้วก็ซองนะคะ ที่ยังวางขายอยู่แต่ว่าก็จะผลิตเป็นล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ แต่ด้วย ดี เอ็น เอ ของTanKhumNuengนะคะ ปอยและพี่ๆในทีมทุกคนจะขอสู้ต่อไปค่ะ จะยังมีเมนูใหม่ๆ เมนูอร่อยๆจากภาคตะวันออกรอเปิดตัวอยู่นะคะ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับแบรนด์ตัวน้อยๆแบรนด์นี้ด้วยค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย